สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนบ่ายๆนะคะ มาพบกับแนวทางฮานอยสตาร์ของฮานอยของเรานะคะ เมื่อวานฮานอยปังมากเลยเข้าทั้ง4ฮานอยนะคะ เมื่อวานแอดให้ตัวเด่นฮานอยไป792 617นะคะ วิ่งรูด1กับ7ฟัน1เมื่อวานเขาเข้ารอบเฉพาะกิจ91129นะคะแล้วก็มาเข้ารอบ พิเศษ19มาเข้ารอบปกติ21แล้วก็รอบสุดท้ายเข้า1661นะคะ ตัวเจาะของแอด ทีนี้เรามาดูของวันนี้นะคะ วันนี้แอดให้ตัวเด่นไป914839 วิ่งรูด3กับ9นะคะ วันนี้ฟัน3จับวินในตารางก็มี8118 8338 4994 1331 3443 9889 1441 9119นะคะ เบิ้ลก็จะมี9988นะ ตัวเจาะก็จะมี8118 8338 4994 ก็1331นะคะ ตัวเจาะ3489 98นะคะ โอเค หรือใครจะจับวินในตารางก็ได้นะคะ จับวินในตารางที่แอดให้ แต่ที่เน้นก็คือเน้นวิ่งรูด3กับ9ฟัน3นะ วันนี้ก็ขอให้ปังๆเหมือนเมื่อวานนะคะทุกคน ก็เล่นอย่างมีสตินะคะ ไปแล้วจ้า โชคดีกันทุกคนนะคะ